เมื่อชีวิติเจอกับปัญหาอย่าได้กลัว 1. ยอมรับ การหนีปัญหาก็เหมือนกับเอามือป้องแสงแดดเอาไว้พอเอามือออกเมื่อไหร่แดดมันก็เข้าตาได้เหมือนเดิมยอมรับว่ามีปัญหาจะได้หาทางแก้ไขกันต่อไปคนที่พร่ำบอกว่าตัวเองไม่เมาทั้งทั้งที่เดินแทบจะไม่ไหวผลก็คือทำให้เขาไม่ได้ระมัดระวังตัวอาจจะหกล้มบาดเจ็บหรือขับรถเกิดอุบัติเหตุก็ได้เมื่อยอมรับได้ว่ามีปัญหาให้ลองดูว่าผลลัพธ์ที่สุดของปัญหานั้นมันคืออะไรแก้ไขได้ไหมเพราะบางปัญหาก็แก้ไขไม่ได้เช่นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นไปแล้วหรือเสียคนรักไปแล้วลองมาดูว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อไปดีกว่ามานั่งตีโพยตีพายไม่น่าจะเป็นเราทำไมเราถึงโชคร้ายอย่างนี้ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา ยอมรับเรียนรู้และอยู่กับมันต่อไปอะไรที่เราผ่านมันมาได้มันจะทำให้เราก้าวต่อไปและได้เติบโต 2. ใช้สติ เกิดเป็นคนธรรมดาก็ย่อมจะมีปัญหาเข้ามาไม่ขาดสายปัญหาเล็กปัญหาใหญ่สลับกันเข้ามาฉะนั้นเวลาเจอกับปัญหาก็อย่าไปตื่นเต้นตื่นตูมจนเกินไปเพราะบางปัญหาอาจจะรอเวลาได้แบบไม่ต้องแก้ไขปัญหามันก็คลี่คลายไปเองเช่นเวลาเราทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนตัดขาดเราแบบจะไม่คบหากับเราอีกต่อไปเราโทรไปหาเพื่อนก็ไม่รับสายแต่บางทีถ้าเรานิ่งเฉยเอาไว้ไม่นานบางทีเพื่อนอาจจะโทรมาหาขอโทษเราก่อนก็ได้บอกวันนั้นใจร้อนไปหน่อยบางปัญหาต้องใช้เวลาบางปัญหาอาจจะรอเวลาได้อย่าเพิ่งร้อนรนจนขาดสติเกินไปอย่าเอาความทุกข์ของปัญหาในวันพรุ่งนี้มาถมทับจนทำให้เราไม่มีความสุขในทุกวัน 3. หาวิธีแก้ด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีอาจจะไม่พอที่จะแก้ไขปัญหาได้ลองขอคำแนะนำหรือคำปรึกษาจากผู้รู้ดูหรือลองถามคนที่เขาเคยเจอปัญหาแบบเดียวกับเราว่าเขาผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไรถามว่าปัญหาตัวเองทำไมถึงต้องไปถามคนอื่นเขาด้วยบางทีมวยที่โรมรันพันตูกันอยู่บนเวทีอาจจะต้องฟังโค้ชหรือฟังคนที่อยู่ข้างล่างเพราะเขาจะเห็นช่องทางในการต่อสู้หรือเขาดูจากภาพรวมก็เป็นได้ดูว่าปัญหานั้นมาจากอะไรจากใครจากเราเองหรือว่าจากคนอื่นแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ให้แก้แก้ไขไม่ได้ทนได้ไหมถึงที่สุดของปัญหานั้นมันจะแย่สักแค่ไหนและเมื่อถึงจุดนั้นจริงๆคนเรามักจะมีทางออกและแก้ไขหรือไม่ก็ยอมรับได้ทั้งนั้นเพราะไม่มีใครยอมจำนนเกิดเป็นคนย่อมหาหนทางอยู่และต่อสู้ต่อไปกันจนได้ 4. แก้ที่ใจ เวลามีคนมาทำให้เราผิดหวังเสียใจ เราจะห้ามไม่ให้เขาทำไม่ได้ แต่เราเอาเหตุการณ์นั้นมาใช้เป็นบทเรียนสอนใจเราได้ ที่จะไม่กลับไปทำให้มันผิดซ้ำอีก คราวหน้าเราจะระวังให้มากขึ้น รู้จักคิดก่อนพูด รู้จักพิจารณาก่อนคบ เราเปลี่ยนฤดูกาลไม่ได้ แต่เราจะทำตัวอย่างไรให้เข้ากับฤดูกาลที่มันเปลี่ยนไป เราทำให้ทุกคนดีกับเราไม่ได้ แต่เราจะปรับตัวอย่างไรถ้าต้องเจอกับคนที่ไม่ดี ดังนั้นเมื่อเจอกับปัญหาถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้ ให้หันกลับมาปรับแก้ที่ใจของเราเอง เราเลือกให้มีแต่วันดีๆในชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะมีทัศนคติดีๆได้ แม้ในวันที่ต้องเจอเรื่องร้ายๆ ในวันที่ชีวิตกำลังไปได้ดี